สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปี หกห้า นะคะสำหรับใครที่ยังโสดนะคะ ยังไม่มีคนคุย หรือว่า มีคนที่คบหาดูใจเดทกัน แต่ว่ายังไม่ได้ให้สถานะคนคุยนะคะ ก็ดูต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสถานะคนคุยแล้วชัดเจนแล้ว หรือว่ามีแฟนแต่งงานแล้วเนี่ย ให้ดูดวงทั่วไปนะคะ ซึ่งทำนายไว้ให้แล้วนะ ขอคนโสดจริงๆอะนะคะ ช่องเมย์ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นชาวส่องนะ ใครแอบชอบชาวมิถุนก็เข้ามาดูได้นะคะ เช่นเดียวกันเนาะ การแบ่งวันที่ในช่องเมเม่เนี่ยจะแบ่งได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยนะคะ เมไม่ฟิกนะคะ ช่องเมสบายๆนะคะ ไม่หลักการอะไรนะคะ เพราะว่าการทำนายดวงเนี่ย เราทำเพราะว่าใจเรารักนะคะ เราเราไม่ได้แบบว่า <laughs> ทำเป็นพิธีรีตองอะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นศาสตร์ที่ ใช้ความจำในการอ่านไพ่ ความชำนาญในการอ่านไพ่นะคะ ผู้อ่านไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะคะ เป็นผู้ที่รักการเปิดไพ่และรักการอ่านไพ่นะคะ แล้วก็ทำด้วยความเต็มใจเท่านั้นนะ ช่องนี้นะคะ อยากจะบอกว่า คนเข้ามาดูอยากให้สบายใจนะคะ ถือซะว่าเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งดีกว่านะ เมย์ไม่ต้องการให้ใครแบบเข้ามาแล้วอารมณ์เสียหรือว่าซีเรียสในช่องเลยนะคะ ไม่อยากแบบให้มีพลังงานด้านลบใดๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะเราจะเปิดพลังงานเป็นแบบทั่วไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีคู่กรณีที่ชัดเจนนะคะ ก็จะจับไพ่ให้ทั้งหมดหกใบก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายมี Oracle ด้วยนะคะ ดูให้จบคลิปนะ ท้ายสำรับนะคะมี Emperor ขึ้นมากับหัวนะคะ มี The Moon นะคะ มีเก้าเหรียญกับหัวแล้วก็ Temperance บอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้นะคะ ทำไมยังโสดอยู่ปัจจุบัน เพราะว่าความสัมพันธ์นะคะ ที่เข้ามาเนี่ยนะในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย มักจะไม่พึงประสงค์นะคะ แรกๆอาจจะดูดีนะคะ คบไปคบมาแล้วโป๊ะแตกจับโป๊ะได้นะคะ หรือว่าความลับบางอย่างเปิดเผย ทำอะไรไม่ซื่อไม่ตรงนะคะ มีเรื่องที่ ไม่น่าพอใจนะคะ เกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถปรับตัวได้นะคะ อาจจะรวมไปถึงคนที่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือว่าแต่งงานแล้วด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยดีก็มีปัญหาเพราะว่ามีความลับบางอย่างเปิดเผยเลยต้องเลิกลากันไปนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ของเดือนนี้นะคะหกใบตรงนี้เนาะ มีไพ่เดทขึ้นมากับหัวนะคะ มีไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ น่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ มีไพ่ Ace of Cups ที่กลับหัวนะคะ มีอัศวินถือถ้วยด้วยแต่ว่ากลับหัว มีไพ่ The Fool แล้วก็มีห้าเหรียญ เมย์มองว่าเรื่องของคนเก่าๆนะคะ ที่เมย์เกริ่นไว้เมื่อกี้เนี่ยว่ามันเคยผิดหวังมาก่อนเนี่ย หลายๆท่านนะคะสำหรับชาวมิถุนยังหวั่นไหวอยู่กับเรื่องเก่า ยังคิดวนเวียนนะคะ อย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเข็ด หรือว่าเป็นกำแพงในใจเป็นไปได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะยังเจอคนเก่าที่ตามตื้ออยู่นะคะ ยังแบบไม่ได้ออกไปจากชีวิตสักทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณไม่สามารถจะเริ่มใหม่ได้นะคะ แบบว่าเต็มที่นะ คือบางคนอาจจะเจอแฟนเก่าที่เหมือนกับ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราทั้งๆที่เลิกกันไปแล้วนะคะ อันนี้อ่านตามหน้าไพ่อะนะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวของวัฏจักรบางอย่างที่มันควรจะจบไปแล้ว แต่มันไม่จบนะ ก็ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ เป็นกำแพงในใจของเราเองว่าความหวาดกลัวความรักของเราก็คือจะเป็นคนเก่าที่ยังวนเวียนอยู่นะคะ คอยกักไม่ให้เราเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ ทีนี้ในเดือนมิถุนายนเนี้ยซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณเนี่ย มันจะมีคนหนึ่งอะนะคะที่เข้ามาแล้วก็เหมือนกับคนนี้เขามีความพร้อมด้วยนะคะ ที่จะเริ่มต้นสานต่อความสัมพันธ์กับคุณได้ทันที คนคนนี้เข้ามาคุณไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเวลานะคะ สามารถสานต่อกันได้ทันทีเลยไพ่เดอะฟูลขึ้นมาคู่กับอัศวินถือเหรียญนะเมย์มองว่าถ้าคนนี้เข้ามาเมื่อไหร่คุณจะดูออกเลยนะคะลักษณะที่เมย์บอกว่าเขามีความพร้อมมีความโสด แล้วก็ จะเป็นฝ่ายที่เข้ามารุกเราจีบเรานะคะ ชัดเจนออกหน้าออกตา แต่จะไม่ใช่คนที่มาแบบ passion รวดเร็วนะ แต่จะมาแบบสม่ำเสมอนะคะ แต่ชัดเจน ทีนี้มันยังมีไพ่ Ace of Cups ที่ยังกลับหัวอยู่แปลว่า คุณก็ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าเต็มที่กับเขาได้นะคะ ด้วยเหตุผลที่เมย์บอกแล้วว่า ไม่แน่คนเก่ายังคาราคาซังหรือว่าคุณกลัวที่จะมีความสัมพันธ์นะใหม่ๆอ่ะนะคะ ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองพอสมควรสำหรับคนใหม่คนนี้นะ แต่เมย์มองว่าสุดท้ายเนี่ยคนนี้จะเอาชนะใจคุณได้แต่ต้องให้เวลานะคะห้าเหรียญเนี่ยหมายถึงคนที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน เป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เจอปุ๊บสานต่อความสัมพันธ์ได้สถานะอะไรแบบรวดเร็วแบบนั้น แต่อาจจะเป็นการคบหากันดูใจกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นคงอย่างมาก แล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้นะคะ ยังไงก็ลองเปิดโอกาสดูอย่าไปปิดประตูใส่เขาถึงแม้ว่าเรื่องเก่ายังคาราคาซัง แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีใจให้คนเก่าแล้วเนี่ยคุณตัดขาดไปแล้วเนี่ยก็ สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ถึงแม้ว่าคนเก่าจะยังไม่ปล่อยคุณนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคส แต่บางคนมันจะเป็นแค่กำแพงในใจที่เราหวาดกลัวความรักใหม่ๆเท่านั้นเองนะคะ ยังไงอยากให้พยายามเอาชนะความกลัวในใจของตัวเองให้ได้นะคะ เมย์เข้าใจนะ เพราะว่าเมย์ก็เคยเป็นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อมาเราจะดูคำพยากรณ์ในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเมย์ถือโอกาสอวยพรวันเกิดให้กับชาวมิถุนนะคะ ที่ยังโสดสนิทอยู่นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณได้เจอคนที่มีความจริงใจกับคุณนะคะ เจอคู่แท้นะคะ แล้วก็ คู่คนนี้ก็ขอให้เป็นคนที่จะสามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ เป็นรักครั้งสุดท้ายไปเลยนะคะ ให้เจอคนที่ตรงสเปคทุกอย่างนะ มีไพ่ Free Yourself ด้วยนะคะ ชัดเจนนะคะ น่าจะต้องจบวัฏจักรบางอย่างอะค่ะ ความไม่สบายใจ ความคิดด้านลบอย่างที่เมย์บอกว่าเรื่องคนเก่า เรื่องอะไรที่มันเป็นในอดีตมาแล้ว ที่มันเคยทำให้เรารู้สึก แย่ๆกับความสัมพันธ์หรือว่าความรักอะนะคะ ต้องปลดปล่อยตัวเองตรงนั้น แล้วก็อย่าไปซีเรียสมาก อย่าไปตั้งกำแพงมาก อย่าตั้งสเปคสูงเกินไปนะคะ ในความรัก ไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างนะคะไพ่ red flag ตรงนี้เมย์มองว่าคุณรู้อยู่ว่าสาเหตุคืออะไรที่ทำให้คุณไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ หรืออะไรที่ทำให้คุณไม่พร้อมนะ ถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้อะนะคะ คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากความระแวง ความกลัวอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าตัดคนเก่าที่เป็น toxic ในชีวิต ทิ้งไปให้ได้นะคะ ตัดวัฏจักรของเขาออกไปเลยถึงแม้ว่าเขาจะวนเวียนอยู่เนี่ย ชีวิตคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ดีๆก็จะมีโอกาสได้เข้ามา มีไพ่ getting to know each other ด้วยเนี่ย คนคนนี้ยังไงก็ต้องเข้ามาในชีวิตคุณถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ยอมรับเขาให้เป็นแฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเนี่ยจะค่อยๆเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ใช้เวลานะ ก็หน้าไพ่ของ Oracle ก็บังเอิญไปตรงกับ tarot อีกนะคะ เมย์มองว่าคุณน่าจะเจอเร็วๆนี้นะคะ ภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะได้รู้จักใครที่ เมย์ได้ทำนายให้เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ เป็น Angel Answer นะ วันนี้ขออภัยนะคะ แสงมันจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำนายในช่วงกลางคืนนะคะ วันนี้นะ ถ้าเมย์เปิดไฟสีขาวเนี่ย ไพ่เขาจะสะท้อนยิ่งมองไม่เห็นนะคะ ก็เลยต้องใช้ไฟ สีเหลืองนะคะ Meditation bring answer นะคะ get more information แล้วก็ look for a sign get more information นะคะ ไม่ไม่สงสัยว่าทำไมได้ไพ่ใบนี้ เพราะว่าเมย์มองว่าตัวคุณยังไงคุณก็จะรอบคอบมากในครั้งนี้ ความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย คุณจะใช้เวลาให้เขาในพิสูจน์ตัวเองนานมากนะคะ จะดูกันไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน แล้วก็ดูกันดูใจกันแบบมีสติด้วย Meditation bring answer เอ่อไม่มีอะไรต้องแนะนำนะคะ เพราะเมย์มองว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว เวลาเราเจอใครเราจะสานต่อใครเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ความรักไม่จำเป็นต้องเป็นแบบลักษณะแบบ passion กระโจนเข้าหากันตลอดแบบนั้น เป็นความรักที่สุขุมรอบคอบมันก็ romance ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะค่อยๆรู้จักกันเรียนรู้กันสานต่อความสัมพันธ์ไป กว่าที่จะเรียกว่าเป็นคนรักเนี่ยเราได้เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ มันจะดีมาก Look for a sign นะคะ ตัดสินใจอะไรเนี่ยเอาตามลางสังหรณ์นะคะ ที่จักรวาลส่งสารมาให้เลยนะคะ จักรวาลเขาจะคอยสัญญาณคุณตลอดแหละนะ เวลาที่เรารู้สึกมีลางสังหรณ์อะไรอะ่ะ มันไม่ได้เกิดจากตัวเรา มันเกิดจากพลังงานจักรวาลนะคะ ก็ตัดสินใจไปตามนั้นได้เลยนะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ชาวมิถุนแล้วก็ชาวสองนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ทิ้งคอมเมนต์น่ารักน่ารักไว้เพื่อนๆได้อ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเนาะคนเกิดราศีเดียวกัน ก็ขอให้มันเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับพวกคำพยากรณ์คำทำนายแล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเมเม่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้เมเม่ด้วยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เส้นนี้เป็น rose quartz นะคะ ขนาดตัวเรือนเนี่ย สิบมิลนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยควอตซ์ใส สิบ มิลนะคะ ตรงกลางนี้เป็นหิน moonstone นะคะ ขนาด สิบสาม มิล
คุณสมบัติของเส้นนี้นะคะ นอกจากจะเป็นหินส่งเสริมความรัก เมตตามหานิยมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นหินที่ช่วยขจัดนะคะ อุปสรรคต่างๆ ในชีวิตด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ด้วย ใครยังโสดอยู่ก็มี moonstone นะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการหาคู่แท้ด้วยนะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ